ครับสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมคุณกำลังอยู่กับ Channel Artornative และนี่คือเกม onepiecebountyrush นะครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะครับ ฝากไลค์แล้วก็แชร์แล้วก็ติดตามให้เราด้วยนะครับผมนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่เลยนะครับผมอยากได้ตัวอะไรตัวละครแบบไหนนะครับผมสามารถทักผมก็มาได้นะครับผมเดี๋ยวตัวไอ้มีโอกาสก็จะทำให้เลยนะจ๊ะแล้วก็ติดตาม Fanpage ด้วยนะครับถ้ามีกิจกรรมแจก ไอ ดี อะไรเงี้ยจะอยู่ในที่ Fanpage นะครับผมเข้าไปติดตามกันแล้วกันนะถ้าไม่ติดตามก็ถือว่าคุณโชคร้ายนะครับผมคุณอาจจะพลาดกิจกรรมดีๆจากทาง channel ผมได้นะครับผมนะโอเคน้องๆพูดกันมาเยอะแยะมากมายนะครับผมปักเปื่อยปักแฉะเรามาเข้าในสู่ในการเล่นดีกว่านะครับผมเป็นตัวละครอะไรวันนี้ซึ่งว่าเป็นตัวละครที่ทุกคนอยากดูนะครับผมแล้วก็ผมเข้าไปเล่นมาค่อนข้างค่อนข้างเก่งมากเก่งถึงเก่งมากเลยนะครับผมนะนะครับผมก็ เดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่านะครับและแน่นอนครับเราอยู่กับ ไอ ดี Bad Joke นะครับลืมบอกลืมโปรโมท ไอ ดี นะครับผม เอาละครับตัวละครนี้นะครับผมเป็นซาโบไฟนะครับผมหรือซาโบ Stampede นะครับร่างนี้เป็นร่าง Stampede สุดเท่นะครับผมใส่สูทผูกไทนะครับผมคือเขาเป็น character แบบว่าเป็นเหมือนผู้ดีอังกฤษนะครับผมเหมือนอารมณ์แบบผู้ดีอังกฤษหรือว่าแบบเป็นชาวฝรั่งเศสอะไรประมาณนี้นะครับผมนะค่อนข้างน่าจะได้เอ่อไอเดียมาจากตรงนั้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับผมนะโอเคนะครับตัวละครนี้สมัยก่อนเล่นยากนะครับผมซึ่งหยิบมาเล่นนี่มีแต่คนด่านะครับผมจริงๆแต่ปัจจุบันนี้คือผมลงไปเล่นเนี่ยมีแต่คนกดไลค์นะครับผมคือยิ้มเลยนะครับเพราะเรา เอ็ม วี พี ไงอันนี้ นะครับผมคือมันโหดจริงนะน้องเนี่ยครับตะข่ายเพลิงเนี่ยมาตะคีเนี่ยเออไอ้ท่านี้มันจะคล้ายๆกับ S ตัววิ่งนะครับผมมันจะเป็นกำแพงเพลิงแต่ผมว่าท่านี้ สำหรับตอนนี้นะแม่งโกงเลยนะ นะครับผมแต่ว่าท่านี้ต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่าเลลี่จะดอทได้นะครับผมนะแล้วก็หมัดราชันมังกรท่านี้แรงมากแรงมากเลยนะครับผมและแน่นอนครับเขาคิดที่เข้าเพิ่ม สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อพวกเดียวกันโดน เค โอ นะครับผมถ้าเพื่อนตายก็คือเราจะเก่งขึ้นเลยประมาณนี้นะครับผมก็คือตัวนี้ก็คือ เอ่อเขาเรียกว่าเป็นตัวละครที่มีแต่เพื่อนตายนะครับผมเอาจริง นะครับผมแล้วก็โอ้โหนะครับผมแล้วก็ถ้าเราติดคีด้วยนะครับผมแล้วก็พร้อมกับใช้หมัดราชันมังกรพร้อมกับสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่ในเขตสมบัติทีมศัตรูเนี่ยน้องว่ามันจะอัดแรงขึ้นไหม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่น้อยนะครับผมไม่น้อยเลยนะคือแรงมากนะครับผมแล้วก็ถ้าเขาติดไฟเราก็ตีโพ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 นะครับผมนะเด้งเลือดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ตายยากนะครับผมมาดูเหรียญของผมดีกว่ามาดูเหรียญที่ผมใส่นะครับผมถ้าน้องมีเซตนี้น่าจะน่าจะลองไปใช้กันดูนะครับอันดับแรกนะครับผมฟื้นฟูพลังชีวิต สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเหรียญจาบาเหรียญเก่านะครับผมนะก็ทำให้เราฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับผมเมื่อ อ่าติดคลีนะครับผมซึ่งแน่นอน สามร้อยเปอร์เซ็นต์ มันติดคลีอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ย่น cooldown skill หนึ่งติดคลีอีกนะครับท่านี้รู้สึกจะเป็นท่ากำแพงเอ่อม่านเพลิงม่านเพลิงนะครับผมและสุดท้ายนะครับผมย่น cooldown skill สอง สามเปอร์เซ็นต์ อีกนะครับผมเมื่อติดคลีนะครับผมคุณตีธรรมดาก็จะย่น cooldown ไอหมัดราชันมังกร แล้วก็เราอยู่ปาร์ตี้หนึ่งร้อยห้าสิบหกนะครับผมแล้วก็นี่ครับผมสี่แท็กใส่แกนลายกันโรเจอร์นิดหนึ่งนะครับผมตัวละครนี้ตั้งคำถามว่าแพ้อาคาหรือเปล่านะครับโดนอาคาอยู่นะเพราะว่า เอ่อมันเป็นสีเขียวนะครับน่าจะโดนอาคาหนักอยู่แต่ว่าเราต้องเล่นแถวสองตัวนี้ผมถนัดเล่นแถวสองมากกว่านะครับผมแล้วก็มาดู ไอ ดี นี้นะครับ ไอ ดี นี้ค่อนข้างโหดนะครับผมให้ดูตัวละครนิดนึงแล้วก็เหรียญค่อนข้างฟูนะทุกตัวเหรียญฟูหมดนะครับผมนะเอาเป็นว่าถ้าน้องอยากได้ ไอ ดี แบบนี้สุดโหดสุดแกร่งแบบนี้นะครับผมนะในราคาที่ไม่โหดร้ายจนเกินไปนะครับผมผมมีอะไรมาแนะนำนะครับผมคุณสามารถเข้าไปกลางกับแอดเอกพัฒน์ชูจิตได้นั่นเองนะครับกับกลุ่มใครที่เลือกหา ไอ ดี หรือกำลังจะซื้อขาย ไอ ดี นะครับผมผมมีอะไรมาแนะนำนะครับนั่นก็คือกลุ่ม One Piece Bounty Rush Thailand นั่นเองนะครับผมเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายนะครับแน่นอนครับคุณเข้ามาคุณจะสามารถที่จะมาหา ไอ ดี ที่คุณถูกใจนะครับผมในราคาที่ดีนะครับผมนี่นะครับโดยการที่ไม่โดนเกลียนเลยนะครับผมเพราะผมกลางกับแอดเอกพัฒน์ชูจิตนั่นเองนะครับผมสามารถกลางกับ แอดเอกได้นะครับใจดีมากๆเลยทีเดียวไงก็มากลุ่มนี้กันเยอะๆนะครับมาอยู่กับพี่กันนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ โอเคครับผมมาแล้วฝั่งนู้นแบบค่อนข้าง ตึงอยู่นะครับผมค่อนข้างตึงอยู่นะ โอเคหลบมานี่ก่อนนะ ม่านเพลิงไปก่อน อือหืออาคาม่านเพลิงไปดิ เฮ้ยโอ้โหมันรู้ว่าผมจะ skill <laughs> มันรู้ผมจะ skill อ่ะเฮ้ย อืมหลบพิฆาตมามันไม่ยึดว่ะเออดีว่ะมันไม่ยึดว่ะ มันไม่ยึดว่ะน้อง นี่ก็แตกครับผมโอ้ยโดนโดนโดน อืม โดนป่ะ โดนอยู่มั้ง อืมหลบครับ แล้วก็หมัดพิฆาตไปอืม สวยตายครับผมจังหวะเข้า เนี่ยครับมันต้องมีจังหวะเข้านิดนึงฮะ อืมม่านเพลิงไป เดี๋ยวกันนะผมเล่นแถวสองนะผมผมหาเนื้อนิดนึง เล่นยากครับเล่นยาก มา นิดหนึ่งฮะมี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 ไคโดเข้ารอติดบูธดีกว่าครับจังหวะนี้ เหมือนโยนเกมเลย <laughs> เหมือนผมโยนเกมอะตอนเนี้ยแต่ผมไม่ได้โยนนะครับผมไม่ได้โยนโอเคผมมีติดคลีอยู่ โอเคสวยรอจังหวะแป๊บรอจังหวะแป๊บนั่นไง นั่นไงโดนนะมีโดนอยู่ฮะ อืมม่านเพลิงไป โอเคนี่ครับมีโดนนะมีโดนนะคือผมสัมผัสได้ครับผมมีฮาคินะครับ ผมว่าผมบวกเลยดีกว่าผมไม่ต้องยึดธงหรอก <laughs> ผมบวกเลยดีกว่ายืนสามยืนสามยืนสามเออเอาเอาก่อนเอาก่อนใจเย็น เนี่ยครับเดี๋ยวมียามาโตะเข้ามาใจเย็น อืม โอเคให้เพื่อนให้เพื่อนฆ่าให้เพื่อนฆ่า นี่นี่ฝั่งนู้นได้อยู่ อืม ไม่ <laughs> โดนอยู่ เออ ม่านเพลิง ไม่รู้ดิมันต้องมีโดนบ้างแหละม่านเพลิงมันกันธงได้ป่าวะ โอ้โหมันดอทมันดอท มันดอทม่านเพลิงผม อ้าวอ้าวอ้าวหนีไปไหนหนีไปไหน หนีไปไหนอะแล้วไงอืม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 โอ้โหผมเล่นแถวสองอยู่ครับผม เอาดิเอาดิเออตามมาตามมามีใจก็ตามมาพี่มีใจก็ตามมา ไม่มีใจว่ะไม่มีใจว่ะเฮ้ย เดี๋ยวดิ รอจังหวะ เอาไง อืม ตาย โอ้โหผมตายว่ะวัยรุ่น <laughs> อืม เฮ้ยมันหลบได้เหรอจะพิ้วอะไรขนาดนั้นอืมนี่ตายเลยนะขออนุญาตเล่นโอเด้งแป๊บนะครับผมสู้ไม่ได้ครับผมโอเคยึดไปสี่ธงครับผม กดหัวใจโลกาไป อืม เอ็ม วี พี ไปขอไคโดดีนะตอนนี้มีไคโดนะครับเราเล่นแถวสองง่ายหน่อย นะครับผม SABO STAMPEDE นะครับเดี๋ยวยึดธงแรกก่อนนะครับผมมีโล่แล้วไม่ใช่นะ <laughs> ฝากเรา โอเคแรปโอเคตัวนี้ต้องมีพื้นที่ในการเล่นนิดหนึ่งครับเพราะว่าถ้า skill มันค่อนข้างแรง ไฟพิฆาตไปก่อนนะครับผมโดนแหละต้องมีโดนแหละ โอเค เพื่อนจะตายเพื่อนจะตายใจเย็น เออสวยครับผมหมื่นแปดใช้ได้อยู่ อืมอืมเดี๋ยวติดติดโอ้โอ้โหโหโหโอ้มันเป็นสีแดงเดี๋ยวใจเย็น โอเคครับได้เรื่องอยู่ อืมไฟพิฆาตออกไปก่อน หลบมาก่อนครับหลบมาก่อน โอเคโอ้โหมันอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมถอยก่อนนะครับผมผมเก็บเลือดก่อน ไม่งั้นผมตายนะครับ ถอยมาก่อนคือตัวนี้ผมยังเล่นไม่ช่ำมากเท่าไหร่เพราะว่ามันมีจังหวะเข้าจังหวะของมันอยู่นะครับ ก็ไม่ได้เล่นง่ายครับ โอเคสวยครับหมื่นห้าแรงนะแรงนะ โอเคผมถอยมาก่อนนะ โอเคมันโดนนะมันโดนนะมันโดนนะมันโดนกันอยู่นะครับผม อืม อืมสวย ไฟก่อนนะครับผมกำแพงเพลิง ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ อืมอืม มันลด damage มันลด damage อันนี้ท่านี้มันลด damage โอเคเพิ่มเพิ่ม def เหรอเพิ่ม def เหรอ ถอยก่อนครับ อ่าตายนะอย่างนี้ตายนะอืม เนี่ยครับผมจะเด้งเลือดนะผมเด้งเลือดเพราะว่าใส่เหรียญเด้งเลือดมาครับผม มันติดไฟด้วยมันก็ยิ่งเด้งนะครับผมโอ้โดน กระเด็นมาฝั่งนี้ฮะ โอเคเอาดิ สวย กำแพงเพลิงไป ผมต้องอยู่หลังกำแพงโอ้ล้มว่ะ เออหลบก่อน ผิวนะผมเพจวันมัน มันมันมันเล่นช่ำมาก ถอยมาก่อนนะ มันมี skill เราก็จะตายนะครับผมนี่ไงมันเอาแล้วมันเอามันเอาผม โอ้โดนโดนสเน็กแมนไม่น่าเลยสเน็กแมนหลอยเมื่อกี้ครับผมมาไม่ครับผม แล้วทำไมเออผมผม <laughs> ผม สงสัยว่าทำไมถึงไม่ไม่เอาไคโดมาแตกครับ โอเคเราจะทันไหมเท่านี้แหละประเด็น วิโดฟามา ไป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 หลังคนนึงเออ โอ้โหโดนอีกครับวัยรุ่น อืมแตกสวยได้สี่ สี่ธงไปช่างมันโอ้โอ้ติดติดติดมึนติดมึนเรียบร้อยครับผมชนะไปโอ้โหมันมันแรงนะผมว่า skill มันแรงมากนะ เอพีพีโอ้โหเป็นของสายวิ่งครับ ฆ่าไปห้าตัวนะครับฆ่าเยอะนะฆ่าเยอะนะครับผมมันค่อนข้างโหดนะครับผมตัวนี้
届きそううな一筋の光もゴールじゃない。次の旅の始まり。
すべてを捨て去る勇気があるなら、もっと遠くへ行けるさ、どこまでも。星空に近いあの場所に何があるのだろう。閉ざされたドアの向こうを確かめてみたい。プロペラも羽もいらないさ、少しアイデアがあれば必ず飛べる。 Fly high。
空は高く吹く風は優しい。ここにいても不満なんかないけど。
失う代わりに掴むものもある。もっと大きな自分を見つけたい。三差路で迷う右左、少し不安でも同じだけ胸の中に希望があるから、そびえ立つ壁もトリックも君にアイデアがあれば乗り越えられる。 Fly high。安全を願うドンキ、冒険を選ぶモンキー、退屈、充実。僕は毎日夢を見る。そして全てを飛び越える。アイディーイーエル。星空に近いあの場所に何があるのだろう。閉ざされたドアの向こうを確かめてみたい。プロペラも羽もいらないさ、少し。